อ๋อขอใจ
อ่ะพี่ฟาริคะพาน้องนูรินออกกำลังกายแล้วลูก
สวัสดีค่ะวันนี้น้องฟาริจะมาพาออกกำลังกายค่ะ
ค่ะ ดันพื้นเหรอคะท่าแรก ท่าแรกดันพื้นค่ะ ท่าที่สองอะไรลูก
คืออะไรเนาะแม่จะหนูไม่รู้เหมือนกันนะ
อ๋อค่ะเอาไปทำตามพี่เลย
คือทำอะไรก่อนอะ แม่ชายอะไรอยู่
สะบัดแขนเหรอ <laughs> สะบัดแขนกางแขนหมุนรอบตัว <laughs> ท่าต่อไปอะไรคะโอ้ระวังระวังระวังท่าต่อไปอะไรคะพี่ฟาริ ท่าต่อไปอะไรนะจำได้ไหมเนาะ
อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้ แม่
กระโดดตบสิกระโดดตบ
อย่างนี้
โอเคพอแล้วพอแล้ว ต่อไปหมุนหัวไหล่หมุนหัวไหล่ อ๋อหมุนแขน นั่นแหละเก่งมาก ต่อไปหมุนอะไรหมุนเข่าเหรอ
เข้า
หมุนเข่าทำยังไง
มือเข้ามือเข้า
<laughs> ถ้าหมุนเข่าอย่างนั้นเหรอลูก
มือเข้า มือเข้า มือเข้าหมุนเข้า
หมุนเข่า ท่าต่อไป
มือเข้า ท่าต่อไปคืออะไรนะอะไรนะ แม่อะไรนะ
ให้ลูก เดี๋ยวทำตามพี่นะ
แม่อะไรอ่ะ
ทำตามพี่อ่ะพี่ไปรีบพาน้อง
อ๋อได้
ออกกำลังกายใช่แล้วเอ้า พี่ฟารี่เหนื่อยแล้วเหรอคะ ไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะพักก่อนใช่ไหม
แม่ยังทำอะไรอีกอ่ะ
อ่ะพักก่อนพักก่อนเนาะ
ไม่พอ
โอเค
ไม่หน่อย
โอ้โหกระโดดตบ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  <laughs> เก่งมาก
แม่หนูจับได้
เก่ง
กระดาษทาชี
กระโดดเท้าชิดเหรอคะ
แม่จับเท้าชี
โอเค <laughs> โอเคพอแล้วเก่งมากตบมือให้ตัวเองค่ะเด็กๆเก่ง
แล้วทำแบบนี้ด้วย